เราจะข้ามผ่าน ไม่ว่าปัญหาที่เข้ามา จะหนักหนาเพียงใด ใต้แสงจันทร์นะครับผม โอ้
โอ้
สวัสดีครับพี่เจ
หยุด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 อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นเลย
สวัสดีครับผมพี่เจ
ระยะกี่เมตรกี่เมตรกี่เมตร
3 เมตรเหรอ
3 เมตร
โอเคครับผม โอ้
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา
ฮะ มายังไงเนี่ยมายังไงเนี่ย
โอ้ยวันนี้มีวันดี
ฮะ
มีของมาฝากมีของมาฝากจากร้าน
มายังไง
MNC Shop ครับผม
ร้านเอ็มซีชอบ
เราจะให้ยังไงดีน่ะ
อ๋อ ร้านป่าเบิ้มเหรอ
ใช่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
แป๊บนึง
โอ้โห 3 เมตร โอ้
เฮ้ย
โอ้ครับผมขอบคุณมากครับผมโอ
ครับผม้
เจ๊ ร้าน MPC ชอบฟังมา
ได้ครับผม
ขอบคุณครับผมขอบคุณมาก
ช่วงกักตัวกักตัว
แล้วเนี่ยขอร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เพลงอะไรเพลงอะไร
FC อยากฟัง FC ฟังอย่าเพิ่งไปไหน
โอ้ โหจะกลับแล้วไม่กลับเหรอ
FC อยากขอฟังเพลงหน่อย
เอา
มาให้กำลังใจผมหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ป่าได้ 3 เมตร 3 เมตร3
เร็วเร็วเร็วจอด
เมตร3 เมตร
มาเร็ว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 
ตาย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 
ให้กำลังใจผมหน่อย
โอ้
โอ้จอดได้นะจอดได้เลย
เป็น messenger ไม่พอต้องเป็นนักร้องเหรอ
มาตามผมมาตามมา
โอ้ตาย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 3 เมตร3 เมตร3 เมตร อย่าเด้ออย่าเด้อ
แชะแชะ เร็ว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 
เบาเบา โอ้พามา
ไปพี่เจโอ้โห
มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ย
ฮะ
มีโควิดไหมเนี่ย
โอ้ใส่แมสมาแล้ว3 เมตรอะห่างกัน3 เมตรอะ
อย่าอย่าอย่า
รับรองไม่ใกล้แน่นอน ไม่ใกล้ไม่ใกล้
ไม่ใกล้นะ
ขอเพลงเดียวขอเพลงเดียวให้ FC
จัดไป
เอาพี่เจ
กีตาร์ไหนกีตาร์ไหน
นี่ไอ้
โอ้ 3 เมตร3
นะเจ
เมตร3 เมตร3 เมตร
ลล้างมือเจลล้างมืออยู่ข้างบน
โอ้
เจลล้างมืออยู่ข้างบนใส่เจลอ่ะใส่เจลอ่ะ ล้างเจลอ่ะล้างเจลอ่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอ้พี่เจมาเยี่ยมทั้งที
โอ้ยอันตรายอันตราย
โอเคพี่เจแนวกีตาร์ผมใช้ได้เลยล้างก่อนล้างก่อน โอเค โอเคพี่เจลงมาลงมา
โอ้ย ตาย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 
ขอร้องเพลงเพลงเดียวอ่ะพี่เจจะเอามุมไหนดี
เอามุมไหนดีมุมไหนดีโอ้ไปทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า
ฮะ
ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า
เอาได้ปลอดภัยก่อนใช่ไหมโอเคไปเลยพี่เจนำมาเลย
ปลอดภัยปลอดภัย
โอ้นี่ครับผมขอบคุณแม่สำหรับร้าน M Shop นะฮะ เอาของกิน
ร้านอะไรนะ ขออีกทีร้านอะไรนะ
ร้าน MNC Shop โอ้พี่เจขึ้นไปไหนอะ
จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
โอ้พี่เจ
โอ้ยเหมือนเซตไว้อ่ะ
ฮะ โอ้พี่เจจะพาไปไหนเนี่ย
คุณมันเล่นกีตาร์กันครับผม
โอ้โหพี่เจ
โอ้
เดี๋ยว นี่3 เมตรนะเพื่อนนะ
โอ้โห
คือผมไม่ได้ใกล้พี่เจเลยนะเพื่อนนะคือพี่เจก็กลัวผมผมก็กลัวพี่เจแหละ นี่พี่เจเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับผมช่วงนี้
ก็อยากจะให้พี่เจเล่าว่าผมเนี่ยจริงๆแล้วมันยังไงมันเกิดอะไรขึ้นพี่เจรู้เรื่องราวของผมบ้างไหมว่าผมต้องทำไมต้องกักตัว14 วันนะครับ
ก็คร่าวๆนะก็พี่หนุ่มนะครับได้ก็ ต้องบอกก่อนนะพี่หนุ่มไม่ได้เป็นนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่า กักตัวเหมือนคนทั่วไปนะครับ14วันซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยได้ไป มีความเสี่ยงไหมว่าวันนั้นเนี่ยพี่หนุ่มได้ไปเข้าร่วมประชุมหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เรื่องนี้ก็ทุกคนก็มารวมกันนะครับแล้วก็ที่พี่หนุ่มออกมาบอกว่าตัวเองไปตรวจโควิดเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกก็คือเพื่อความสบายใจของตัวพี่หนุ่มเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับผมแต่ว่าพี่หนุ่มยังไม่ได้เป็นนะ
ใช่ ครับ ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักเขาเรียกว่า อยู่บ้านเก็บตัวกักตัวเพื่อความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นส่วนรวมแล้วก็ครอบครัวทุกคนที่อยู่ละแวกนี้ด้วยนะครับผม
ครับพี่เจฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เขาโดนกักตัวแบบผมเนี่ย
ก็
14 วันอะเหนื่อยนะผมเพิ่งผ่านไปได้8วันที่8แล้ววันเนี้ย
ใช่ ก็สำหรับใครนะครับที่อยู่ในช่วง กักตัวนะก็ คนที่เขาอยู่ในช่วงกักตัวนะครับให้เราเป็นกำลังใจให้เขาด้วยแล้วกันนะครับ คนที่เขากักตัวเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นโควิดนะ
ครับ
แต่ว่าเขากักตัวเขา save ตัวเองแล้วก็ save คนรอบข้างนะเขาคือ ผมถือว่าเขาเป็นคนที่เสียสละนะครับในการรับผิดชอบตัวเองนะครับผม
ครับ
ก็อย่ามองว่าเขา ดูเป็นคนตัวอันตรายอย่าคิดแบบนั้นนะครับเพราะทุกคนนะครับเราพลาดกันได้นะเราไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะเฮ้ย ง่ายๆเลยอย่างตอนนี้เนี่ย ขนาดแถวตลาดหรือว่าเซเว่นทุกที่มีความเสี่ยงหมดเลยนะครับก็
ครับ
เราไม่รู้ว่าเราจะพลาดวันไหนนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับแต่ว่าให้ทุกคน save ตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะไม่ว่าจะเป็นคนที่เขากักตัวอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นผู้ป่วยนะครับเราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า เรื่องพวกนี้นะไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกได้เราก็จะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันเสี่ยง นะครับเราก็จะ
อืม
save ตัวเองดูแลตัวเองเพราะว่าการที่เรา กลายเป็น เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย มันไม่ได้สบายนะครับอย่างแรกเราไปไหนไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไปทำงานหรือไปที่ไหนก็ตามนะครับเราไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างแรกคนที่เขารู้ว่าเราอยู่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาก็จะ ห่างจากเรานะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่
ครับ
กักตัว 14 วันนะครับคุณคือคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ๆครับ
ครับผมพี่เจก่อนจะไปขอฝากเพลงหนึ่งให้ผมหน่อยนะเพลงที่เราร้องด้วยกันวันนั้นจำได้ไหม
เพลงที่ร้อง มัน
ฮะ
เดี๋ยวนะผมขอเนื้อได้ไหมขอเนื้อได้ไหม
วันนั้นอ่ะวัน ไม่วันที่เราร้องด้วยกันร้องสดอ่ะกับพี่ขวัญอ่ะ
โอ้
ผมไม่เชื่อเลยว่าเพลงเนี้ยมันเราจะกลายมาต้องมาร้องให้กันฟังเนี่ย
นั่นน่ะมันเป็นเรื่องที่แบบไม่คาดคิดนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนาะ ก็ ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับเราก็รับผิดชอบตัวเองไปนะครับ
ผมเป็นแค่กลุ่มเสี่ยงนะพี่เจผมไม่ได้ติดนะ
ใช่ครับผมตอนนี้พี่หนุ่มก็ไปตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs> ไปตรวจแล้วครับแล้วก็
ไม่เจอ
ไม่เจอครับไม่เจอหมอ
<laughs>
<laughs> เล่นมุกอีกนะจริงๆจริงๆผมไปตรวจรอบแรกไม่เจอครับแล้วก็รอบสองหมอว่าไม่ต้องไป
เพราะว่ามันไม่พลาดอยู่แล้ว
<laughs> เพราะว่าผมมันเสี่ยงมันไกลผมอยู่กับเขา3
อ่า
เมตร แต่วันนั้นผมไปเพราะว่าผมวิตกเองหรือว่าผม เขาเรียกว่า ผมจิตตกอะครับเพื่อน
อืม
จิตตก แล้วก็ผมก็เลย อันยังไงดีเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนฟังแล้วกัน คือวันนั้นอ่ะเหตุการณ์ก็อย่างที่พี่เจเล่าแหละผมเล่าพี่เจฟังแล้วแหละ คือ พี่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นนะครับเขาก็มานั่งประชุมกันแล้วผมก็อยู่ไกลแบบพี่เจนี่แหละห่างกันประมาณเกือบ3 เมตรอะเพื่อนประมาณพี่เจกับผมเนี่ยห่างกันแต่เพื่อความสบายใจผมก็ บอกว่าผมอยู่ใกล้แต่จริงๆก็มีกลุ่มคนที่มาประชุมอะอยู่ใกล้เหมือนกันแต่เขาไม่จิตตกเหมือนผมแต่ผมจิตตกผมก็เลยโอเค ผมขอหมอผมขอว่าไปตรวจไปแล้วเขาเรียกว่าสวอป
สวอปฮะ
สวอปนะผมขอสวอปล้วงจมูกล้วงปากโอ้โหผมไปทำหมดละติดลบครับ ติดผลลบไม่ใช่ติดลบ <laughs>
เรียบร้อยแล้ว
ผลเป็นลบ ผมก็เลยโอเค นะครับแล้วก็ผมก็เลยสามารถอยู่กับลูกได้อะไรได้เพราะว่ามันผ่าน7 วันไปแล้วนะครับผมก็เลยสามารถพูดคุยกับลูกได้แล้วนะครับผมแล้วก็หมอว่าไม่ต้องไปตรวจแล้วนะครับเพราะว่าตรวจครั้งเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้ว ต้องขอขอบคุณนะสำหรับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณจริงๆจากใจครับผมโอเคพี่เจ โอ้โหนะฮะ ขอพี่เจจัดเพลงให้ฟังเลยนะฮะเพลงที่เราร้องด้วยกันมานั้นครับผม
บอกได้คำเดียวนะครับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ เพิ่งมาฟังเลยฮะ
<laughs> พร้อมยังฮะ
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
โอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่เจเซต
ขอเซตเนื้อเพลงก่อน
ฟัง โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเพลงจากพี่เจครับผม เอาละเพื่อนโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเพลงพี่เจครับผม โอเคครับ
ก็ ผม
ท่อนที่พี่เจร้องให้ผมอ่ะโอเค
เพราะว่าท่อนที่เหลือถ้าอยากได้ยินจากพี่ขวัญก็เดี๋ยวให้พี่หนุ่มให้พี่ขวัญร้องให้ฟัง
โอเคได้ครับผมต้องเชิญพี่ขวัญมา3 เมตรอะครับผม
นะครับผม ใช่ 3 เมตรอีกแล้ว
นะฮะ
ตาย
<laughs>
โอ้ย
เอาท่อนนี้เลยนะครับพี่เจขึ้นมาเลย
รู้ว่าเธอเหนื่อย กับปัญหาที่มาตอนนี้มันหนักเกินไป
โอเคผมพี่เจ
เจอครับพี่หนุ่ม
เดินทางกลับปลอดภัยครับผม ไม่ต้องติดโควิดนะฮะ
นะครับ ไม่ติด มาละบ๊ายบาย รถสตาร์ทไม่ติด ไปเร็วๆครับผม
เจ๊ครับผมโอ้โหตามมารีไปส่งด้วย
ทำได้ไหม
เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้เป็นห้องเหมือนห้องใต้ดินนะเพื่อนนะ จะต้องขุดลงไป แต่ตรงเนี้ยมันเป็นค่อนข้างจะเป็นดินที่ค่อนข้างจะแข็งนะเพื่อนนะ ก็เลยขุดไม่ค่อยได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะผมอาบน้ำแล้วนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยววันนี้นะฮะผม จะกินหมูกระทะนะครับแล้วก็จะดินเนอร์กับภรรยานะครับผมตรงลานข้างบนนี้นะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะนั่งกินหมูกระทะด้วยกันนะครับผมไม่เคยกินหมูกระทะกับภรรยาเลยที่นี่นะฮะ ต้องขอบคุณนะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ให้กำลังใจผมเนาะในกับครอบครัวนะครับที่เราต้องกักตัวอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับและขอบคุณสำหรับร้าน M PENG C Shop ด้วยนะฮะซึ่งวันนี้ M PENG C Shop นะครับ ได้ ให้หมูกระทะมานะครับแล้วก็ซื้อของให้เรานะครับซื้อขนมให้ลูกผมด้วยนะครับรู้สึกประทับใจแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะด้วยกันข้างบนนะครับผม ตอนนี้บ้านบนต้นไม้ก็จะประมาณนี้นะครับผมข้างบนก็จะเป็นห้องดูดาวนะ ตรงนี้จะเป็นลานกินหมูกระทะนะที่ผมสร้างนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูแล้วที่ก็นี่จะเป็นจะขุดทำเป็นห้องใต้ดินนะในอนาคตนะครับผม ก็จะทำเร็วๆนี้ แล้วก็เพื่อนๆนะฮะที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่สร้างห้องน้ำด้วยนะคือห้องน้ำเนี่ยมันต้อง ใช้งบเยอะแล้วก็ต้องใช้แรงเยอะจริงๆแล้วก็ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องห้องน้ำนะจริงๆแล้วห้องน้ำผมมีอยู่แล้วนะครับก็อยู่ตรงนู้นนะครับเป็นห้องน้ำข้างนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจ นี่ฮะก็เดินมานิดเดียว นี่ครับผม ก็เดินมานิดเดียวห้องน้ำผมก็อยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงด้านหลังไม้นะ นี่ผม ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวผมเปิดไฟให้นะ นี่ครับผม ห้องน้ำผมก็อยู่ตรงนี้เองนะครับผมเนี่ย เป็นห้องน้ำแบบสบายๆนี่ครับผม ก็สบายๆแบบนี้นะ นี่ครับผมก็ ขึ้นมาก็จะดูบรรยากาศ ยามเย็นครับผม ตอนนี้ แดดร่มลมตกแล้วนะครับเพื่อนนะ นี่ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟดูนะครับผมว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูด้วยกัน ต้องขอขอบคุณสำหรับร้าน MNC Shop นะฮะที่ซื้อขนมมาฝากเยอะเลยนะครับเนี่ยเอาไว้ให้ลูกชายนะครับ นี่ครับผมซื้อขนมซื้ออะไรมาฝาก วันที่ผม กักตัวไม่ได้ไปไหน <laughs> แต่เขาก็ยังมีน้ำใจซื้อของมาให้พวกเรานะครับแล้วก็นู่นครับผมเป็น หมูกระทะนะครับนี่ อยู่ตรงนี้เลยนะ โอ้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะดินเนอร์กับภรรยานะแต่นี้ก็ภรรยาเตรียมไว้ให้หมดละ แล้วก็นี่ฮะร้าน MNC เขาเอาอะไรมาให้บ้างเนี่ยโอ้โห มีผลไม้เพื่อน ผลไม้ครับผมมีเห็ดมี ลูกชิ้นนะ นี่ครับผม นี่ฮะหมูอนามัยนะเพื่อนนะ โอ้โห มีหมูสามชั้นด้วยนะนี่ครับผม นี่เลยครับโอ้โห ฮะกับบรรยากาศเนาะ เนี่ยที่บ้านต้นไม้ครับเดี๋ยวผมจะรอภรรยาแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะกินด้วยกันนะครับที่นี่เลย เนื้อเขาใหญ่มาก นี่ครับ กินกับภรรยานะครับวันนี้ดินเนอร์ ใต้แสงจันทร์นะครับผม ก็ อันนี้เราฝากลูกไว้กับ แม่ยายนะครับผมแม่ยายก็บอกอาสาจะเลี้ยงลูกให้นะถ้าเอาขึ้นมานี่เดี๋ยววุ่นวายนะครับอาจจะตกได้เพราะว่าสูงมากนะครับ นี่เราก็อยู่ด้วยกันสองคนนะฮะนี่ฮะกินหมูกระทะด้วยกันบน บรรยากาศสวยงามครับผมนี่โอ้โห ดวงอาทิตย์ ตกแสงสวยมากครับผมนู่นครับผม โอ้ นู่นฮะ โอเคครับผมเพื่อนมากินด้วยกันนะครับ กินหมูกระทะด้วยกันครับผม นี่นะครับ เราก็จะแบ่งให้แม่นะครับ แล้วนี่ก็จะให้น้องอัลฟ่านะครับ นี่ก็จะแบ่งให้แม่นะ ให้แม่กินเลย ตอนนี้แม่ดูน้องอัลฟ่าอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับผมแม่ยายมาแล้วนะครับ นี่ฮะ เยอะๆนะครับแม่ นี่
เอาไม่กินนะ กินมากินกับแม่กินนะ
ลูกกินหรือยังครับอ่ะ กินหรือยังอ่ะ อ้ำหรือยังนี่ เอาอ้ำเลยครับ เอาอ้ำเลย
แม่แกะแม่ใส่นะแม่เอานะ
อร่อยนะฮอทดอกอะลูก
แม่ป้อนเนาะ
นี่มัมเลย มัมเลย
แม่ป้อนอ่ะ
มัมเลย อร่อยก็ครับ อร่อยก็
ผมปออร่อยคาบเลยค่ะ
อร่อยอร่อยโอ
อร่อยค้าบเลยค่ะ
เก่งจ้ะ เก่งเก่งเก่งโอ้เก่งเก่งเก่งอร่อยอร่อย
เอออร่อยครับ
อร่อยมากครับเพื่อนๆอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ <laughs> เอาอีกเอาอีกโอ้อ่ำโอ้นี่ครับผม อร่อยมากครับ พ่อดินเนอร์กับแม่เสร็จแล้วนะเมื่อกี้นะครับโอ้ นี่ครับผม นี่ฮะตอนนี้แม่ยายก็ดูน้องอัลฟ่าแล้วก็เพิ่งได้กินนะครับเพื่อน <laughs> แต่ตอนนี้พวกเราอิ่มกันแล้วนะครับแต่ยังเหลือนะโอ้โหเยอะจริงๆนะ นี่ครับผมยังเหลือหมู3ชั้นยังเหลือลูกชิ้นอีกยังเหลืออีก1ถุงนะกินไม่หมดนะ นี่ครับผม กินนักๆนะแม่เนอะ
กินแล้วนะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะต้องขอขอบคุณสำหรับร้าน M PENG C Shop นะครับแล้วก็ครอบครัวของน้องก้อยพี่เบิ้มนะฮะ ที่ได้ จัดดินเนอร์ให้ผมกับภรรยานะครับได้มากินด้วยกันและครอบครัวของเรานะครับในช่วงของการกักตัว 14 วันนะครับพวกเราสบายดีนะครับตอนนี้ผลของผมก็เป็นลบนะครับแล้วก็แต่ตอนนี้ผมต้องอยู่ให้ครบ ตามคำสั่งนะฮะที่ทางราชการเขาออกให้นะครับฉะนั้นผมก็ต้องอยู่ต่อไปอีก7 วันเท่านั้นครับผมเพื่อนแต่จริงๆแล้ว ผมก็ ปลอดภัยนะครับก็ไม่มีอาการอะไรก็สบายดีแข็งแรงนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจและชมคลิปมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับนี้ผมภรรยาลูกและแม่ยายนะครับต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกันเลย
บ๊าย บายเอ้าบ๊ายบาย
โอ้ยบ๊ายบายจุ๊บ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 
จุ๊บจุ๊บตัว
จุ๊บ บา
เก่ง
เก่ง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 ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
อืม อืม <laughs>
อืม
เริ่มจะถึงได้ตาม ไป เริ่ม